นักแสดงสาวร่างเล็กคนนี้นะครับ Aom Sushar หลังเจอมรสุมเบญจเพสไปครับ แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยท้อ เดินหน้าทำงานต่ออย่างเต็มที่ครับ พร้อมมาอัปเดตซีรีส์ที่แสดงทาง True Visions เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ว่าถ่ายทำไปถึงไหนกันแล้วครับ
ก็น่าจะเกือบเกือบจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้เราก็จะถ่ายเหมือนไล่เป็น location ไปว่าเออตอนนี้เราเป็น location เอ่อที่บ้านตอนเด็ก หรือว่าตอนนี้จะเป็น location ของสตูดิโอของที่พี่ชายอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไล่ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างลงตัวแล้วอยู่อยู่ในเรื่องของการแบบค่อยๆถ่ายทำไปเรื่อยคือยอมรับว่าเป็นงานที่ละเอียดมากแล้วเออจริงๆวันหนึ่งเราก็ค่อนข้างจะแบบเหมือนละเอียดในในทุกๆฉากด้วยอะค่ะ ที่คาดการณ์กันไว้น่าจะประมาณเมษานะคะ น่าจะได้ชมกันว่าตอนนี้คือถ่ายไปก็จะมีทีมที่คอยตัดต่อไปด้วยเลย
ถือว่าเป็นการทำงานที่ละเอียดไปทุกขั้นตอนจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์อีกไม่นานเกินรอนะคะคงได้ชมกันแน่นอนค่ะ